ผมย่อง เกิ้ลเก็ตเกตวันนี้เกณฑ์ไม่มา พวกเราจะต้องผ่ากันเอง แล้ววันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาที่ เซ็นทรัลศาลายา เราไปดูกันเถอะ
พี่เกิ้ลมาทำอะไรนะคะ พี่เกิ้ลมาทำอะไรนะ มาเรียนใช่ไหม มาเรียน Teacher Mark ผ่านจุด ผ่านจุดคัดกรองก่อนให้พี่เขายิงอุณหภูมิก่อน อืมค่ะ อ่าไปเด็กๆก่อนไปเรียนไปเล่นก่อน เพราะว่ายังมีเวลาอยู่ วันนี้พี่เกตกับ พี่เกิ้ลก็ต้องมาเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Mark นะคะ ทุกวันอาทิตย์
เอามือแขนให้หน่อย
พับแขนให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวแม่ค่อยพับให้นะ หนูเดินไปก่อน แล้วก็พี่เกดกับพี่เกิ้ลก็จะไปเล่นเครื่องเล่นก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เพราะว่ายังมีเวลาอยู่ เริ่มเรียนตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ มีลูกผู้ชายก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะวิ่งเล่น แล้วก็ซุกซน <laughs> ไม่ค่อยอยู่เฉยๆนะคะ โยกกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆ เครื่องเล่นชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วก็ต้องไปล้าง เอ่อ เจลแอลกอฮอล์กันเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ
อีกอาจารย์
สนุกไหมครับเกตเตอร์ สนุกไหม ฮะ ก็พอได้ใช่ไหม ฮะ อ้าว หนูออกไม่ได้ อ้าว แมว เอ้า ติดขาเหรอ โอเค โอเค ไม่ได้กดเหรอเนี่ย
เจ็ดแปดเก้า
ตอนนี้เด็กๆก็เล่นซ่อนแอบกันนะคะ ระหว่างรอที่จะไปเรียนกับ Teacher Mark
ยี่สิบสองยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ตอนนี้พี่เกิ้ลไปซ่อนนะคะ พี่เกตเตอร์หา
สิบห้านับถึงสิบห้า
หาพี่เกิ้ล เจอไหม เจอแล้ว เอาอยู่นี่ อ้าวตามพี่เกิ้ลนับ พี่เกตซ่อน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบแปด เก้ายี่สิบ
อยู่ไหนนะอ้าวน้องเกดหายไปแล้วพี่เกิ้ลหาไม่เจอหรอก <laughs> มีป่ะ มีป่ะ ไม่มี
เห็นได้ไง มาไปนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตามพี่เกิ้ลไปไปซ่อนนะคะ <laughs> พี่เกดมีการแอบดูด้วย
สิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปแล้วนะคะพี่เกดพี่เกดเห็นแล้ว พี่เกดเห็นแล้ว ไหนอะ ไม่มี พี่เกิ้ลหายไปแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่เกิ้ลซ่อนมิดมากเลยอะ มีเปล่าใต้นี้มีเปล่า มีไหม ไม่มีอ่ะแล้วพี่เกิ้ลหายไปไหน พี่เกิ้ลหายไปไหนอะ เอ้า เอ้า
พี่ต้องใส่คนหนึ่ง ต้องใส่คนหนึ่ง
เอ้านี่ไง พี่เกิ้ลซ่อนตรงไหนอะ
ฮะ
ทำไมมองไม่เห็น
ตรง
พี่เกิ้ลซ่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
คนแรกก็จะเป็น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ตรงไหนเหรอ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เดี๋ยวยังไม่เอา ยังไม่เอาพี่เกิ้ล
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสาม
เอาเอาเอาเลย
สามสิบเลยด้วย
ขึ้นมา
มาแล้วนะ
นี่เด็กๆก็ได้เวลาที่ต้องไปเรียนกันแล้วนะคะไป เดี๋ยวมาส่งสองหนุ่มเข้าห้องเรียนก่อน
โอ้ย
วันนี้ที่โรงเรียนจัดงานฮาโลวีนนะคะ <laughs> อ้าว Teacher Mark รอแล้วลูกนู่นน่ะเปิดประตูเลย
ไหนอ่ะ
เปิดสินู่น Teacher Mark ยืนรอเรา เอาเข้าไปก่อนครับลูก เอาไป แล้ว เรามา ส่งพี่เกตพี่เกิ้ลเข้าเรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย
Take your shoes off, boys.
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารับ
Take your shoes off. Shoes off, please. Thank you. Ah, very good. Well done. Well done. Good boy. Excellent.
Teacher บอกให้เด็กๆถอดรองเท้านะคะ เด็กๆก็แอบฟังรู้เรื่องด้วย
Selfie.
ใช่ โอเค บ๊ายบาย
Say bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
เวลามารับเด็กๆกันแล้วนะคะ เรามาแอบดูกันดีกว่า เกตกันทำอะไรกันอยู่ กำลังระบายสีกับ Teacher มาร์กอยู่นะคะ โอ้ ระบายสวยงามมากเลย เราไปรอนั่งรอข้างนอกก่อนนะคะ อ่า เด็กๆก็ออกมาแล้วนะคะ ได้อะไรมา
หูพวงกุญแจ
แกะสิ แกะสิ จะได้รู้
แกะเลยเหรอ
ใช่
มันไปแกะที่บ้านเหรอ
ไหนเป็นพวงกุญแจอะไรอ่ะแกะ
แกะได้ใช่ไหม
แกะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
หนูก็อยากรู้อ่ะ
นี่เชื่อมาอ่ะแกะดูสิ มีอะไร แกะได้ไหม
มีกาวติดอ่ะ
เนี่ยดึงออกมาสิ
เออ
โรงเรียนเขาให้อะไรวันฮาโลวีน โอ้โอ
พี่เขาแกะให้หน่อย
โอ้โอพวงกุญแจกับขนม
อุ้ยขนมจีนเลยอ่ะ
เหรอ ขนมจะกินเลยเหรอ ไหนดูของพี่เกตสิ พี่เกตได้อะไรอ่ะพี่เกตหยิบมาให้เพื่อนดูดิ
แล้วก็พวงกุญแจ ดู ดูนี่
โอ้พวงกุญแจอะไรเนี่ย เป็นที่เป่า เดี๋ยวเราไปเป่าเล่นกันที่บ้าน อันนี้เดี๋ยว
แต่มัน
อันนี้เดี๋ยวเล่นด้วยกัน อ้าว ทำไมของน้องเกตได้เยอะจัง อ๋อ ได้สามชิ้นไง ก็ได้เท่ากันแหละ แล้วได้อันนี้เอาไปเป่าลง อ่ะใส่ถุง
ของหนูใส่
อันนี้อะไรวะ ตลับแป้งเหรอ โอเค โอเค
ขนมจีนมั้ง
เออ อ่ะ อุ๊ย
มันมันเปิดได้มันเปิดได้
น่ารักอ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาไป อ๋อเป็นแก้วที่ดึงออกมาเป็นแก้ว
แม่คะมันเปิดได้มัน
โอเค โอเค พวงกุญแจ เอิ่ม ชื่ออะไรอะ กาฟิลปะ น่าจะชื่อกาฟิล
นี่มันมีชื่อ
ไหนอะ เออ ไม่ใช่ลูก
เปิด
เขาชื่อกาฟิลแม่จำได้แหละ อ่ะ โอเคไปย่างกันเด็กๆ
ชื่อกาฟิลเหรอ
ไปหาอะไร
ชื่อเขาเท่จัง
เออ ไปหาอะไรกินกันไหม
ไปเล่นสนามเด็กเล่นไหม
เฮ้ย หาข้าวกินก่อน หาข้าวกินก่อนนะคะ
หน่อยอยากกินพิซซ่า
เอออยากกินพิซซ่า
แม่นี่เขาให้ตกนี่เขาให้ตกแต่ง
โอเค โอเค โอเคไป โอเค โอเค ไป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 
แม่นี่เขาให้
อ่า เด็กๆ โชว์กินผักหน่อยเร็ว นี่ เด็กบ้านนี้กินผักนะคะ กินกัน โอ้ยพี่เกิ้ลคำใหญ่ไปไหมอะ <laughs> เด็กวันนี้กินผักเป็น อ่ะพี่เกิ้ลหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว
แล้วก็มาเล่นสวนสนุกกันต่อ
ไปเลยไหมบาย อันนี้เป็นสวน เอ่อ สวนสนุกของเซ็นทรัลศาลายานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็แวะมาเล่นได้นะคะ โอ้ย ค่าเข้าก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะโอ้ตอนนี้แม่ตาม พี่เกิ้ลไม่ทันเลย เอาไป อ่ะตอนนี้พี่เกดจะสไลเดอร์แล้วเอาลงไปเลย ลงไปเลย จิ้วลงไปแล้วอ่ะพี่เกิ้ลไป อ่ะพี่เกิ้ลพร้อมไหม อ้าว ไปเลย ไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวแม่รอข้างล่าง
โอเคอยู่สไลเดอร์
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเรามารอ เรามารอพี่เกดกับพี่เกิ้ลตรงนี้กันนะคะ อ้าวอ้าวลองพี่เกตเตอร์ละ บอกไปเรียกน้องสิบอกน้องลงมา รออยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวอ้าวพี่เกตลงมาแล้ว
เจ๊หนูเสียวมากเลยอ่ะ
ลูกเสียวมากเลยเหรอคะลูก
หนูอยากเล่นอีกอ่ะ
อ่ะก็เล่นอ่ะเดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะ ไปสิ
แม่แม่ขอจับหนูด้วยนะหนูกลัว
โอเคค่ะ เครื่องเล่นนี้มีสร้างความเสียวให้กับพี่เกตเตอร์นะคะ <laughs> โอ้ โอ้ย
เอาอีกเอาอีกนะ
โอเคค่ะลูก
แม่แม่ไม่จับหนูมาก
หนูจับแม่จับได้ อ้าว ทำไมอะคะลูก แม่ก็อยู่ตรงนี้ไง จับยังไงอะให้แม่จับยังไงไหนบอกสิ ไหนพี่เกตเตอร์บอกแม่สิให้แม่จับยังไง จับยังไงอะคะโอ้ดีดูพี่เกิ้ลดิ
มาไปเล่นสไลเดอร์กันอีกไหม
ไปไหนอันไหนอีกอะสไลด์เรื่องกันแม่รอข้างล่างนะ แม่ขึ้นไม่ไหว แม่รอข้างล่างนะ เดี๋ยวเราไปรอพี่เกดกับพี่เกิ้ลข้างล่างนะคะ แม่ปีนขึ้นไม่ไหวแล้ว พี่เกดกับพี่เกิ้ลมาแล้วนะคะ มา ระวังระวังโดนน้อง
หนูจะโดนน้อนหล่นลงไปนู่นเลยอ่ะ
เอาไหมเอาอีกรอบไหม แต่อันนี้น้องเกตเตอร์ไม่บ่นว่าเสียวแสดงว่า ไม่ค่อยกระทบความรู้สึกเท่าไหร่ จี้โอ้ยลงมาด้วยความเร็วสูงโอ้ย
แม่เอาอีกเอาอีกอ่ะ
อะเอาอีกเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะโอเคค่ะ
เอา
โอ้ พี่เกตต้าโดนปลาโมงหัว ใครถึงก่อนชนะ โอ้ย พี่เกตถึงก่อนชนะ
ไป
ไปใครใครโอ้ยพี่เกิ้ลเดี๋ยวเถิดเดี๋ยวเถิดแกล้งแม่เหรอ อ่ะน้องเกตเข้าเข้าทางไหนอ่ะ โอ้มีตัวหมุนด้วย เอาหมุนหมุนหมุน เราเข้าตามน้องเกตไปดีกว่า อันนี้ห้องอะไร โอ้โอ้โอ้ยแมงลวง อ๋อมีลูกบอลเอาเก็บลูกบอลใส่เลยเด็กๆ เก็บลูกบอลใส่กันเลย จะปีนไหวไหมอ่ะ
ก็ปีนไม่ได้เหมือนกันเนาะ
อ่ะเราก็ปีน
เราเสียว
เราเสียวอีกแล้ว เราเสียวบ่อยจังอะ ปีนไปดิแม่ดันก้นให้ เอาไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่ชอบนะมันมันสูง
ไม่ไปแล้วนะพี่ก้อนเอ้ยเดี๋ยวนี้เราไปรอพี่ก้อน มานี่พี่พาไปเล่นนี่
พี่เกิ้ลพาไปตรงนู้นแล้ว ดูซิว่าในนี้มีอะไรให้เล่นอีกบ้าง โอ้โอ โอ้อันนี้ให้เด็กๆเดินทรงตัวนะคะ ส่วนใหญ่เครื่องเล่นก็จะฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ฝึกเอ่อให้เด็กๆได้ออกกำลังกายในทุกๆส่วนนะคะ โอ้ย โอ้ยตัวหนามติด <laughs> ตัวหนามติดพุงแม่ อะไร เอาออกไม่ได้ เอา โอ้ยไม่มีแรงเหรอ
คือของสุด
ฮะ เขาวงกตเหรอ โอ้ยเดี๋ยวแม่ออกก่อน อะไรอ่ะ
ร้านหนูนะ
โอเคโอเคโอเค
ก็ไปทางนี้
ไปทางนี้เหรอ
ก็ไปทางนี้
โอเคโอเค อันนี้คือเขาวงกตนะคะ <laughs> เขาวงกตลึกลับซับซ้อนโอ้ย ตึกกึก ตึกกึกอ่าก็มาถึงตรงนี้ที่เป็นทางออก เสียเสียดายมากเลยนะคะวันนี้เกตเตอร์เอ่อน้องเกนเนอร์ไม่ได้มานะคะ อ่า ไปพี่เกิ้ลก็จะพาไปดูโซนข้างนอกกันที่เป็นลูกบอล ซึ่งก็จะมีเด็กๆเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้อันนี้เป็นสนามบอลยักษ์ สนามบอลยักษ์เลยอ๋อเด็กๆกระโดดเด็กๆกระโดดลงไปอยู่ในสระบอลแล้ว โอ้น่าสนุกจังเลยอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> พี่เกิ้ลนั่นตัวอะไรอะลูก ตัวอะไรรู้ป่ะตัวอะไร
จระเข้
เฮ้ยไม่ใช่จระเข้ลูก ปูไม่ใช่กบ ตัวอะไรดูใหม่ดูดีๆ ไม่ใช่จระเข้ปูโอเคน้องเกดได้หนึ่ง คะแนน ตอนนี้พี่เกิ้ลหายไปแล้ว เกตพี่เกิ้ลหายไปแล้ว พี่เกิ้ลอยู่ไหน พี่เกิ้ลอยู่ไหน หาดิ
Oh, come on.
เก่งหมดเลย โอ้พี่เกิ้ลเริ่มเล่น พี่เกิ้ลเริ่มเล่นเป็นแล้วนะคะว่ามันเล่นแบบนี้ พี่เกตเอามั่ง พี่เกตใช้ความพยายาม พี่เกตบอกไม่เอาดีกว่าเล่นอันนี้ดีกว่าง่ายกว่า <laughs> เล่นม้าหมุนดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย เอาพี่เกิ้ลยังสนุกอยู่นะคะ <laughs> เกิ้ลกระโดดหมุน ล้มเลย เอ่อ ข้างในนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สร้างรอยยิ้มให้กับ เอ่อ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูก นี่นะคะ อันนี้ภาพรวมของที่นี่ นะคะเครื่องเล่นหมุนแรงนะคะ ตอนนี้พี่พี่เกดกับพี่เกิลก็แยกกันเล่นแล้วนะคะ เล่นเอาตามที่ตัวเองถนัดและชอบ นี่พี่เกดต่อย
Wow.
ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่แยกตัวออกมา เป็นลักษณะ เอ่อ น่าจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เพราะว่าให้เด็กๆเนี่ยจินตนาการแล้วก็ให้ต่อภาพ เอาตัวต่อมาต่อกันเนาะ ไปดูพี่เกิ้ลดิ อ่า ของพี่เกิ้ลเล่นโต๊ะนี้นะคะ พี่เกิ้ลต่อตัวอะไรอยู่ครับลูก
ลองถอดตัว
ฮะ ต่อต่อตัวอะไรอยู่
บ้าน บ้านต้นไม้อยู่
บ้านต้นไม้เหรอ
หนูเลี้ยงยีราฟ
มียีราฟด้วย อ๋อ ที่บ้านมียีราฟด้วยเหรอคะ
หนูเลี้ยงยีราฟสองตัวเลย
ที่ที่บ้านที่บ้านเลี้ยงยีราฟเหรอ โอ้ยยีราฟสองตัวเลย
ของบ้านหนู
อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการของเด็กๆนะคะ
มีแพนด้าเกาะอยู่บนบ้านหนู
อ๋อ มีแพนด้าอยู่ตรงบ้านเลย เดี๋ยวดูบ้านพี่เกิ้ลนะคะ บ้านพี่เกิ้ลจะ จะมีตัวอะไรอยู่บ้าง โอ้ ยีราฟ ยีราฟกินอะไรเนี่ย
มีหญ้าอยู่ตรงนี้ แล้วเราตัดหญ้าไปให้ยีราฟกิน
อ๋อ โอเค
ยีราฟจะกินงาน
ไปดูพี่เกตมั่งนะคะ พี่เกตทำอะไรอยู่คะ อันนี้คืออะไรคะ ตัวอะไร หอยทาก
นี่คือรั้ว รั้วเปิดประตูบ้านไม่ใช่อันเอาออก ดูรั้วบ้าน นี่คือทางออก อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้มีคลิปใหม่ๆออกมา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย